จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับสำหรับชาวราศีมีนนะครับ ชาวราศีมีนคือผู้ที่เกิดในเดือนมีนาคมนะครับ ชาวราศีแห่งความอ่อนไหวใจอ่อนนะครับ ชาวราศีมีนมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เดือนนี้การงานและการเงินจะเป็นเช่นไรสำหรับชาวราศีมีนขอบคุณมากนะครับที่ยังติดตามอยู่ และจากนี้การรับฟังขอให้ใช้วิจารณญาณนะครับ ไม่ต้องเชื่อหรอกเนาะหมอดูไม่มีใครกำหนดชีวิตเราได้ นอกจากเราต้องกำหนดชีวิตตัวเราเองนะจ๊ะ โอเคครับ เดี๋ยวมาฟังดวงกันเลยนะครับ เออ แก้มชักจะออกแล้วอนุชา นะครับ โอเคครับ ราศีมีน เดือนนี้การงานเป็นยังไง การงานค่อนข้างโอเคนะครับ การงานได้ไพ่ดี ได้ไพ่ของความอบอุ่นในการทำงาน ผู้ใหญ่อุปถัมภ์รักใคร่ ถ้ามีปัญหาติดขัดใดๆ เข้าหาผู้ใหญ่เขาไว้ เข้าหารุ่นพี่เขาไว้ ดีไม่ดีเขาเองนั่นแหละ จะเข้ามาหาคุณเพื่อให้ความช่วยเหลือ ให้ความอนุเคราะห์ ให้ความอบอุ้มนะครับ เดือนนี้เด่นด้านผู้ใหญ่ เด่นด้านผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงาน เด่นด้านผู้หลักผู้ใหญ่ในการงานหรือในแวดวงธุรกิจ ถ้าคุณทำการค้า มีผู้ใหญ่มีรุ่นพี่ในธุรกิจที่พอจะให้คำปรึกษา ชี้แนวทางที่ดีในการทำธุรกิจไหม ถ้ามีวิ่งไปหาเขาเลย ขอคำแนะนำจากเขา เขาไม่คิดตังคุณสักบาทแน่นอน แต่เขาจะให้คำปรึกษาคุณนะครับ ผมว่าคุณเข้าหาเขาเองดีกว่า ดีกว่าจะรอให้เขาเข้ามาหาคุณ เพราะชาวราศีมีนเนี่ยบางทีเนี่ย เป็นคนขี้เกรงใจ เป็นคนอ่อนโยนขี้เกรงใจ ไม่ค่อยอยากจะ ไปรบกวนใคร ดีแต่ให้ความช่วยเหลือคนอื่นเขานะครับ ตัวเองเนี่ยเขาไม่ค่อยอยากจะรับความช่วยเหลือจากใคร ผมว่าคุณน่ะน่าจะไปขอความช่วยเหลือจากเขาในเรื่องการงานบ้าง ถ้าเดือนนี้คุณติดขัด หรือมีอุปสรรคใดๆ หรือต้องการความก้าวหน้าใดๆ ที่เกี่ยวข้องกับการงาน ให้เข้าหาผู้ใหญ่ ให้เข้าหา คนที่มีประสบการณ์มากกว่าคุณในที่ทำงาน บางทีเขาอาจจะหาช่องทางให้คุณได้ หรือว่า พัฒนา หรือว่าถีบคุณได้นะครับ ถีบนี่ในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงว่าให้ถีบคุณล่วงน้ำนะ เขาอาจจะถีบคุณดันคุณขึ้นไปได้นะครับ ถ้าคุณต้องการสิ่งใดในเรื่องการงาน ให้เข้าหาผู้ใหญ่ในเดือนนี้ เด่นด้าน ผู้อาวุโส นะครับ คล้ายๆกับชาวราศีกุมเลยนะครับ มีสามราศีที่ได้ไพ่ออกมาคล้ายๆกัน คือราศี กุม ราศีมีน ราศีเมษ นะครับ ในเดือนนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะฟังรายละเอียดปลีกย่อยที่มากขึ้น ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงาน คุณสาม คุณสามราศีเนี่ย ราศีกุม ราศีมีน ราศีเมษเนี่ย ได้ไพ่คล้ายๆกันนะครับ ฟังของกันและกันได้นะครับ ฟังของกันและกันได้ อ่ะ ถ้าสมมติว่าคุณมี คุณเป็นชาวราศีมีน แล้วคุณมีแฟนเป็นชาวราศีกุม หรือชาวราศีเมษเนี่ย คุณก็ฟังของเขาได้ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะว่าการงานเนี่ยออกมาคล้ายๆกันเลย ไพ่คล้ายๆกันคือผู้ใหญ่ให้การเกื้อหนุนช่วยเหลือ โอเคนะครับ แล้วก็ อุ๊ย แต่การเงิน การเงินเนี่ยชาวราศีมีนเดือนนี้มีรายจ่ายเยอะหรือเปล่าวางโครงการจะไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่าช่วงปลายปีอ่ะหรือว่ามีอะไรที่จะต้อง ใช้จ่ายเงินหรือเปล่ามีภาระหนี้สินอะไรที่ต้องเวียนมาถึงจุดที่เราต้องจ่ายอะไรให้เขาหรือให้ใครบ้างหรือเปล่าเดือนนี้ช็อตนะครับเดือนนี้ผมพูดตรงๆเลยว่าเงินของคุณช็อตเงินของคุณหาลำบาก หรือว่ากว่าจะหามาได้เหนื่อยมากมีภาระผูกพันทางการเงินที่ค่อนข้างอึดอัด หาได้ยากแต่เวลาใช้ใช้ง่ายเหลือเกินเดือนนี้เก็บไม่อยู่ด้วยนะถ้าคุณถูกหวยรวยเบอร์คุณก็ต้องเอาเงินจำนวนนั้นไปจับจ่ายหนี้สินอยู่ดี อืมคือรวมๆแล้วภาวะการเงินในเดือนนี้ไม่ค่อยดีเอาซะเลยผมกล้าพูดคำนี้เลยว่าใช้คำว่าไม่ค่อยดีเอาซะเลย มีโอกาสได้เงินเข้ามาก็จริงแต่เก็บไม่อยู่ดีไม่ดีเข้าเนื้ออีก อืมภาวะการเงินไม่ค่อยดีนะครับผมไม่อยากให้คุณโฟกัสความจริงคุณก็ต้องโฟกัสเรื่องการเงินอยู่แล้วนะเพราะว่าภาวะการเงินนะมันเป็นสิ่งสำคัญนะครับงานก็สำคัญเงินก็สำคัญบางคนนะไม่มีแฟนก็ยังอยู่ได้โดยที่มีงานมีเงินแต่ถ้าเดือนนี้ภาวะการเงินมันไม่ดีเนี่ยผมดูไพ่แล้วมันไม่ค่อยดีเนี่ยคุณก็ไม่ต้องวิตกนะ อืมผมคิดว่าให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองดีกว่านะครับว่าถ้าเราแข็งแกร่งตัวเราเองประคับประคองได้เนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องฟังหมอดูให้จิตตกนะครับเพราะว่าราศีมีนเนี่ยอ่อนไหวอยู่แล้วนะครับใครพูดอะไรก็หัวอ่อนไปหมดนะครับอืมเพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่ใจที่ผมพูดนะครับไม่ต้องใส่ใจที่ผมพูด ถ้าอะไรฟังแล้วมันดีก็เก็บไว้ถ้าอะไรฟังไม่ฟังแล้วไม่ดีไม่ต้องใส่ใจไพ่ที่ผมหยิบได้ในภาวะการเงินของชาวราศีมีนในเดือนนี้มันไม่ค่อยดีเออมันไม่ค่อยดีมันบางทีมันอาจจะเจอภาวะอุปสรรคการเงินหรือว่า ติดขัดหลายอย่างนะครับซึ่งมันแล้วแต่คนไปนะว่าจะติดขัดเรื่องอะไรนะครับแต่เชื่อเถอะว่ามันติดขัดแน่เดือนนี้นะครับส่วนเรื่องการงานกลับดีนะครับการงานกลับดีมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยเหลือค้ำจุน แล้วก็มีความอบอุ่นในด้านการงานนะอุปสรรคน้อยนะครับเรื่องการงาน ก็ตามนี้นะครับคือ ไม่มีใครลิขิตชีวิตคุณได้นะครับนอกจากตัวคุณเองนะครับฟังเป็นไกด์พอนะครับอะไรที่ดีก็เก็บไว้อะไรไม่ดีก็เหวี่ยงทิ้งไปนะครับไม่ต้องสนใจนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณที่มาดูดวงกับผมขอให้ชาวราศีมีนทุกคนมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ ขอให้ลอยกระทงอย่างมีความสุขนะ อืม สวัสดีครับ ความรักไม่ใช่ทุกอย่างนะครับสำหรับชาวราศีมีนนะ อันนี้ขอแถมท้ายให้ซึ่งไม่เกี่ยวเพราะว่าคลิปนี้ไม่มีคลิปความรัก ไม่ใช่คลิปความรักเป็นคลิปการเงินกับการงานความรักของชาวราศีมีนอยู่อีกคลิปหนึ่งนะครับ แต่ขอแถมให้ ชาวราศีมีน เป็นผู้ที่ มีความทุกข์และ ไม่ค่อยมีความรักที่สมหวังเหมือนกับคนอื่นเขา บางทีมีมีก็จริงอยู่แต่มันไม่เคยยั่งยืนถาวรหรือบางทีมีแต่เป็นความรักที่มักอมทุกข์ นะครับอืมต่อให้คุณ มีความสุขแค่ไหน ผมเชื่อว่าความรักก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณ รู้สึกว่า ไม่มีใครเติมเต็มหัวใจฉันได้ แม้ว่าฉันจะมีสามี แม้ว่าฉันจะมีแฟน แต่มันเหมือน มันมีช่องโหว่ในความรักอยู่ตลอดเวลา เออ คุณเท่านั้นที่รู้ นะครับ ผมไม่รู้กับคุณหรอก แต่คุณเท่านั้นที่รู้ว่าหัวใจของคุณนะตอนนี้ต้องการอะไรกันแน่ นะครับ ก็ขอให้ชาวราศีมีนทุกคน ตระหนักไว้ว่าความรักไม่ใช่ทุกอย่าง มันเป็นมันเป็นเหมือนทุกอย่างก็จริง แต่บางทีคุณหลอกตัวเองว่ามันเป็นทุกอย่าง เพราะว่าคุณเป็นคน เพราะว่าคุณเป็นคนขี้เหงานะครับ เพราะว่าคุณเป็นคนขี้เหงา แล้วก็คุณเป็นคนต้องการการดูแล บางทีคุณอาจจะหลอกตัวเองก็ได้ว่าคุณต้องการมัน บางทีถ้าคุณไม่มีมันนะ บางทีคุณก็น่าจะอยู่ได้ดีกว่าการที่มีมันซะอีก นะ ถ้าเวลามัน ถ้าเวลามันจะส่งคนดีๆมาให้คุณนะ คุณก็รอมาเถอะนะ ไม่ต้องไปไขว่คว้าหาใครหรอก เดี๋ยวคนดีๆเขาก็มาเองนะครับ อืม โชคดีนะครับ ชาวราศีมีน สวัสดีครับ